ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค รายงานตัวแล้วนะครับ โรคผิวหนังมีอยู่มากมายนะครับ คุณผู้ชมอาการก็จะแตกต่างกันออกไป โดยที่ส่วนใหญ่เราสามารถสังเกตได้จากผื่นที่แดงมีอาการคันร่วมด้วย แต่มีอยู่โรคหนึ่งครับ ที่นอกจากผื่นที่ใหญ่และคันแล้ว ยังพบอาการบวมแดง ลักษณะคล้ายๆเปลือกส้ม เจ็บจะรู้สึกร้อนบริเวณที่เป็นผื่น นอกจากนี้คนที่เป็นบางรายก็มีไข้สูง และก็หนาวสั่นอีกด้วยนะครับ เราเรียกโรคที่มีอาการแบบนี้ว่าไฟลามทุ่ง เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมของโรคนี้จากคุณหมอนะครับ แต่ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ก่อนครับ
ปวดเมื่อยตามตัวนำมาก่อนประมาณ 2-5 วัน บางคนอาจจะมีอาการเจ็บบริเวณขาหนีบร่วมด้วย เนื่องจากว่ามีต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาหนีบโต
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
โรคนี้ตั้งชื่อได้เหมาะสมมากครับ เพราะเป็นโรคที่ลามและก็กระจายตัวได้เร็วมาก ดังนั้นต้องรีบไปพบแพทย์ ซึ่งตอนนี้แพทย์หญิงธาริณีก่อวิริยกมล แพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนัง โรงพยาบาลผิวหนังอโศกก็มารอเราอยู่แล้วนะครับ เชิญคุณหมอได้เลยครับ
ไฟลามทุ่งก็คือการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ผิวหนัง รวมถึงการติดเชื้อบริเวณท่อน้ำเหลืองบริเวณใกล้เคียง สาเหตุของไฟลามทุ่งนะคะ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่าสเตรปโตคอคคัสกรุ๊ป A เป็นส่วนใหญ่ ส่วนน้อยเกิดจากสเตรปโตคอคคัสกรุ๊ปอื่นๆ หรือแบคทีเรียชนิดอื่น เริ่มด้วยจากมีไข้นะคะ หนาวสั่น ปวดเมื่อยตามตัวนำมาก่อนประมาณ 2-5 วัน หลังจากนั้นเนี่ยผู้ป่วยก็จะมีอาการเป็นผื่นนูนแดง ขอบเขตชัดเจนค่ะ บางคนอาจจะมีอาการเจ็บบริเวณขาหนีบร่วมด้วย เนื่องจากว่ามีต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาหนีบโต ผื่นเนี่ยจะมีลักษณะบวมแดงทำให้มองเห็นรูขุมขนชัดเจนขึ้น คล้ายเปลือกส้มนั่นเองค่ะ ผื่นเนี่ยมักจะเกิดขึ้นบริเวณขา แล้วก็อยู่บริเวณหน้าด้านใดด้านหนึ่งของหน้าเท่านั้น ปกติไฟลามทุ่งมักไม่พบมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง ภาวะแทรกซ้อนที่พบบ่อยก็แค่มีผิวหนังแห้งแล้วก็หายเป็นรอยดำ แต่ในบางกลุ่มอาจจะเจอภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ เช่น อยู่ในกลุ่มที่ทารกนะคะ เป็นเด็กเล็กผู้สูงอายุนะคะ ผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยพิษสุราเรื้อรังนะคะ หรือผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำเหลืองและหลอดเลือด ทำให้มีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ง่าย เช่น ติดเชื้อแบคทีเรีย เป็นฝีหนอง หรือติดเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดได้ค่ะ การรักษาไฟลามทุ่งเนี่ย ถ้าพบว่ามีอาการต้องสงสัยควรรีบมาปรึกษาแพทย์ แพทย์อาจจะพิจารณาให้ยาปฏิชีวนะประมาณ 10-14 วันค่ะ หลังจากที่ผู้ป่วยได้ยาปฏิชีวนะแล้ว จะมีอาการดีขึ้นภายใน 24-72 ชั่วโมง ควรพักตำแหน่งที่บริเวณที่เป็น เช่น ถ้าเป็นบริเวณขาก็ควรนอนยกขาสูงค่ะ ถ้าผู้ป่วยมีแผลควรรีบทำความสะอาดแล้วทายาปฏิชีวนะค่ะ
เรามีวิธีการรักษาไฟลามทุ่งตามแบบฉบับธรรมชาติบำบัดให้ลองดูนะครับ เพียงใช้น้ำมันสกัดจากเมล็ดอัลมอนด์ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่เสริมสร้างเซลล์ระบบภูมิคุ้มกัน และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ทาบริเวณผิวหนังที่เป็นไฟลามทุ่ง 2 ครั้งต่อวัน เช้าและก่อนนอน ไม่กี่สัปดาห์ผื่นแดงที่ผิวหนังก็จะดีขึ้นนะครับแล้วกลับมาพบกับ Health Check รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรคได้ใหม่วันพรุ่งนี้ เพราะคำว่าไม่เป็นไรใช้ไม่ได้กับสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ